เราต้องตาสว่างนะฮะว่าประเทศไหนสินค้าใดที่อ้างว่ารักรักรักเวลารับตังเนี่ยแต่เหยียดผ่านโฆษณา หรือเหยียดเวลาเราไปเยือนประเทศเขาเราต้องเข้มแข็ง แล้วก็ลงโทษเขาแรงกว่านี้ ซึ่ง ตัวแชมป์เองเนี่ยก็พูดถึงงานประกาศผลรางวัลก็เคยเสียความรู้สึกนะฮะเพราะว่าในช่วงที่แชมป์ยังหลงรักกีฬาอยู่เนี่ยเรามีอยู่ 4 รายการมีช็อตเด็ดกีฬาแชมป์มีท็อปนิวส์มีแชมป์จัดไปแล้วก็กีฬาตัวพ่อ ซึ่งในทุกโพลเนี่ยช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จะมาที่ 1 แทบจะตลอดเวลา ขนาดบางโพลนะบางโพลใหญ่เนี่ยยังบอกเราเลยว่าเวลาให้เขาโหวต3โชว์ที่ดีที่สุดเนี่ย2รายการของเราก็คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์แล้วก็ท็อปนิวส์เนี่ยติด 1 และ 2 เลยนะ นี่คือเหตุผลฮะ ที่รายการเราถูกเชิญไปร่วมงานกับทั้งบาร์เซโลนา ยูเวนตุส
ChampJudPai
แมนซิตี้และก็อีกมากมาย เพราะพวกเขาบอกว่าไม่เคยเห็นโชว์อะไรที่มันแล้วก็สร้างสรรค์แบบนี้มาก่อน แต่หนึ่งในงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยเนี่ย พอมีการประกาศผลรายการกีฬายอดเยี่ยม พี่น้องเชื่อไหมว่าใครชนะ รายการที่ชนะคือการถ่าย